สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แพรจะพาไปตะลุยกินที่ตลาดน้ำคลองลัดมะยมตลิ่งชันกรุงเทพนะคะ ตลาดเปิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์เริ่มขายกันตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็นเลยค่ะ ภายในตลาดนะคะจะมีหลายโซนวันนี้แพรเดินโซนหนึ่งถึงโซนหกนะคะ และร้านแรกที่เรามาแวะก็คือร้านถั่วกรอบแก้วชื่อว่าร้านพี่น้องต้นถั่วของเจ้านี้นะคะ จะเป็นถั่วทอดแบบแผ่นบางๆค่ะ แป้งบางกรอบ มีทั้งแบบถั่วลิสงแล้วก็แบบเม็ดมะม่วงหิมพานต์เลยนะคะ แบบถั่วลิสงนะคะจะเริ่มต้นถุงละสามสิบห้า ส่วนเม็ดมะม่วงจะเริ่มต้นถุงละหนึ่งร้อยค่ะ ซึ่งวันนี้แพรจัดมาลองทั้งสองแบบเลย ร้านต่อมานะคะ แพรเดินมาจากขนมโคของร้านวิจิตตาค่ะ ของเจ้านี้นะคะ จะเป็นขนมโคแบบภาคใต้หน้าตาแอบคล้ายขนมต้มนะคะ แต่ข้างในจะเป็นไส้น้ำตาลโตนดตอนเคี้ยวแล้วเจอน้ำตาลกรุบๆด้วยค่ะ อันนี้กล่องละสามสิบห้านะคะทุกคน และต่อมานะคะเป็นร้านข้าวแต่นน้ำแตงโมชื่อว่าร้านชำซึ่งข้าวแต่นของร้านนี้นะคะ เขาจะใช้ที่การจุ่มค่ะทำให้หน้าเขานะคะ เคลือบน้ำตาลแบบฉ่ำมากค่ะทุกคน ตัวน้ำตาลจะไม่ได้ราดออกมาเป็นเส้นๆนะคะ ตัวที่แพรทานนะคะกระปุกละห้าสิบห้าค่ะ ข้าวแต่นกรอบๆน้ำตาลฉ่ำๆและต่อมานะคะเป็นร้านไอติมตัดโบราณ วันนี้แพรสั่งแบบรวมรสถ้วยละยี่สิบห้าค่ะหนึ่งถ้วยได้หลายรสชาติหั่นมาชิ้นพอดีคำเลยนะคะ และในซอยใกล้ๆกันนะคะ แพรก็เดินมาเจอร้านขนมไทยบ้านบางกรวยค่ะ ที่หน้าร้านเขาก็กำลังทำเม็ดขนุนกันแบบสดๆเลยนะคะ แล้วก็มีฝอยทองโรยกันสดๆค่ะทุกคน ซึ่งตัวฝอยทองนะคะโรยออกมาเป็นแพรได้สวยงามน่ารับประทานมากๆเลยค่ะ อันนี้แพรเลือกเป็นแบบรวมขนมไทยนะคะ กล่องละหนึ่งร้อยค่ะ ในกล่องนะคะจะได้ทั้งฝอยทองทองหยิบทองหยอดแล้วก็เม็ดขนุน ที่ร้านนะคะใส่ขนมอัดมาแน่นกล่องแบบนี้เลยค่ะ ตัวเม็ดขนุนนะคะ จะเป็นไส้เผือกกวนเนื้อเนียน ส่วนทองหยอดกับทองหยิบนะคะฉ่ำน้ำเชื่อมสุดๆและร้านต่อมานะคะ เป็นขนมตะโก้ถ้วยยักษ์ค่ะของเจ้านี้นะคะ ชื่อว่าร้านตะโก้แม่พิมพ์ใจตะโก้ถ้วยละสิบห้าบาท ปริมาณหนึ่งถ้วยคืออิ่มจุกนะคะ รสชาติหวานมันใช้ได้ค่ะ และต่อมานะคะ เป็นร้านขนมถ้วยใบเตยแม่พิกุลวันนี้แพรสั่งแบบคลาสไซส์นะคะ กล่องละสามสิบห้า ตัวขนมถ้วยไม่แข็งส่วนหน้ากะทิก็หวานมันดีค่ะ และร้านต่อมานะคะ แพรเดินมาจัดไส้กรอกอีสานทอดของร้านแหนมหมูยายน้อยค่ะไส้กรอกอีสานรสชาติออกเปรี้ยวมันน้อยดีนะคะ กล่องละเจ็ดสิบต่อมานะคะ แพรเดินมาจัดเกี๊ยวกุ้งต้มค่ะ ร้านนี้เขาชื่อว่าร้านวาสนานะคะ หน้าร้านเขาจะขายขนมจีน แต่ว่าจะมีเกี๊ยวกุ้งผสมหมูนะคะ เอาไปต้ม ซึ่งเกี๊ยวกุ้งต้มนะคะ ที่ร้านใช้กุ้งตัวค่อนข้างใหญ่เลยค่ะ จากที่แพรยืนดูเขาห่อนะคะ โชคดีแพรมาตอนเขากำลังต้มใหม่พอดีค่ะ ที่ร้านเขาก็จะโรยกระเทียมเจียวแล้วก็ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดให้ และมีจิ๊กโฉ่วให้ด้วยนะคะ กล่องที่แพรทานคือกล่องละหกสิบนะคะทุกคน และต่อมานะคะเป็นร้านพริกหนุ่มยัดไส้ย่างค่ะ เจ้านี้เป็นเจ้าเดียวกับที่ขายที่งานเกษตรเลยนะคะ เป็นเจ้าดังขายอยู่ที่ตลาดน้ำเหมือนกัน ตัวพริกย่างนะคะ ราคาสามชิ้นห้าสิบค่ะ และต่อมานะคะเป็นร้านขนมเบื้องยักษ์ของเจ้านี้นะคะ จะเป็นขนมเบื้องแบบโบราณค่ะ จะไม่ได้ใส่ไส้ครีมสีขาวนะคะ แต่ตัวหน้าเขาจะใช้เป็นไข่แดงผสมกับน้ำตาลมะพร้าวละเลงจนทั่วแบบนี้เลยค่ะ ที่ร้านนะคะจะมีทั้งหมดสองไส้ค่ะ เป็นไส้ฝอยทองกับไส้เค็ม ซึ่งทั้งสองไส้นะคะก็จะใส่มะพร้าวขูดให้ด้วยค่ะ และปริมาณไส้ต่อชิ้นถือว่าให้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ วันนี้นะคะแพรจัดมาลองทั้งสองแบบเลยค่ะ ตัวขนมเบื้องแป้งกรอบดีนะคะ ส่วนไส้ก็คือให้มาเยอะมากเรียกได้ว่าไส้จุกๆเลยค่ะ และตัวไส้เค็มของร้านนี้นะคะ ผัดออกมาได้รสชาติกลมกล่อมและไม่เค็มนำจนเกินไปค่ะ และจากนั้นนะคะ แพรก็เดินมาเจอร้านปากหม้อห้าสหาย วันนี้แพรจัดเป็นปากหม้อไส้หมูสับ ตัวแป้งเขาจะเหมือนปากหม้อยวนนะคะ อันนี้กล่องละห้าสิบแป้งนุ่มดีค่ะ ต่อมานะคะเป็นร้านหมึกหวานบ้านโจ้ของเจ้านี้นะคะ ก็จะเป็นหมึกหอยปลาริวกิวแบบเสียบไม้ค่ะ และที่เด็ดของเขานะคะ อยู่ที่เขาจุ่มน้ำจิ้มแบบฉ่ำๆซึ่งถ้าใครไม่ชอบหวานอย่าจิ้มซ้ำนะคะเพราะน้ำจิ้มเขาจะออกหวานมากแล้วก็รสชาติเผ็ดซึ่งของเสียบไม้ทางร้านนะคะ ทุกเมนูไม้ละสิบค่ะ หลังจากที่ทานนะคะ แพรรู้สึกว่าพวกหมึกหอยเขาทำออกมาค่อนข้างสดเลยค่ะ อย่างปลาริวกิวคือนุ่มหนึบมาก และร้านสุดท้ายของวันนี้นะคะ เป็นร้านไอติมโบราณลุงชวนค่ะ ที่หน้าร้านนะคะ ก็จะมีไอติมโฮมเมดนะคะ ให้เลือกหลายรสชาติ ซึ่งไอติมของเขานะคะ จะออกเป็นเนื้อไส้ๆนิดนึงค่ะ ตามสไตล์ไอติมโบราณเลย รสชาติรวมมิตรรสขนุนแล้วก็รสลำไยค่ะ ตัวแพรจะชอบรสรวมมิตรกับรสขนุนมาก เพราะว่ากลิ่นมันค่อนข้างชัดเลยนะคะ และข้างหน้าร้านนะคะเขาจะมีถั่วลิสงคั่วมาให้โรยแบบกรุบๆด้วยค่ะ และภายในตลาดนะคะยังมีของกินอีกหลายร้านเลยค่ะ ที่วันนี้แพรไม่ได้ถ่ายมาเพราะบางอย่างก็หมดก่อนนะคะ แอบเสียดายมากๆเลย เพื่อนๆชอบกินร้านไหนอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ด้วยนะคะ และถ้าใครว่างก็ลองแวะไปเที่ยวกันดูนะคะ